ค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวช่องตะวันพารวยนะคะ และก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่ช่องตะวันพารวย ในวันอังคารที่ 22 กุมภาพันธ์ 2565 นี้นะคะ วันนี้นะคะแอดมินนะคะก็ได้นำแนวทางจากหลายสำนักเด็ดสำนักดังเลยนะคะ มาให้ทุกท่านเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็จะมีในส่วนของเลขเด็ดน้าอ้วนจัดไปนะคะ งวดนี้จัดไปเลยจ้านะคะ แล้วก็เลขของป้าม่วงของแอดอินตานะคะ ของคนไทบ้านชุดแท้นะคะ ของตี๋น้อยกระดานดำนะคะ แล้วก็อื่นๆอีกหลายท่านเลยนะคะแอดมินนะคะก็ขอบคุณนะคะ ทุกท่านนะคะที่กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามแอดมินนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข้อมูล ค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปพบกับท่านแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือของแอดคนไทบ้านนั่นเองนะคะ ซึ่งงวด 17 กุมภา65 นะคะ ของแอดคนไทบ้านนะคะ ก็ให้เข้าชุด 2 ตัวบนล่างเลยนะคะ ที่ 79 และ 57 นั่นเองนะคะ ไปดูนะคะในส่วนของงวด 1 มีนา 65 นี้นะคะ แอดคนไทบ้านนะคะ ก็ให้ชุด 3 ตัวบนมานะคะที่ 639 และ 739 นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะที่ 39 36 69 35 และ 85 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะของแอดคนไทบ้านนะคะ ไปดูในส่วนของชุดงวดวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 65 นะคะ ของแอดน้าอ้วนนะคะ ซึ่งให้เรานะคะเข้าชุดมาในส่วนของชุด 3 ตัวโต๊ดนะคะที่ 579 เลยนะคะ แล้วก็เข้า 2 ตัวที่ 97 ตรงๆเลยนะคะ ของเลขชุดบนนะคะ ก็ถือว่าเป็นท่านที่ในส่วนของชุดตัดก็ให้เข้าเน้นๆกันเลยนะคะ ไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะของน้าอ้วนนะคะ ให้ชุดเต็มมานะคะ ชุดเต็ม 3 ตัวบนมานะคะที่ 257 256 355 354 168 167 766 และก็ 765 นะคะ ให้เน้นดอกจัน 3 ดอกเลยนะคะที่ 168 และก็ดอกจัน 2 ดอกที่ 257 และดอกจันนะคะ 1 ดอกที่ 256 และ 167 เลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ในส่วนของชุดเต็ม 3 ตัวบนนะคะ และก็ไปต่อกันนะคะ ในส่วนของชุดตรงกลางนะคะ ซึ่งเป็นชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ แล้วก็ และก็ชุด 3 ตัวนะคะ ให้มาที่ 57 56 55 54 68 67 66 และ 65 นะคะ ให้เน้นชุด 2 ตัวนะคะ บนล่างที่ 57 56 68 และ 67 นั่นเองนะคะ แล้วก็ชุด 3 ตัวนะคะ ให้เน้นที่ 257 นะคะ กับ 168 นะคะ ลองที่ 167 เลยนะคะ ของแอดน้าอ้วนนะคะ และไปดูนะคะในส่วนของชุดตัดเน้นๆนะคะ ให้มาที่ชุด 3 ตัว 2 ชุดที่ 257 และ 168 เลยนะคะ 257 และ 168 นั่นเองนะคะ แล้วก็ให้มาในส่วนของชุดตัดเน้นๆ 2 ตัวบนล่างให้มาที่ 57 75 68 และ 86 นะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะของแอดน้าอ้วนด้วยเลยนะคะ ค่ะไปดูแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือของอาจารย์อินตาเพชรใจแสงนะคะ ซึ่งงวด 17 กุมภานะคะแอดอินตาก็ให้เข้าที่เลข 57 นะคะ ให้บนนะคะ แต่ก็ไปออกเลขล่างนั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของงวด 1 มีนา 65 นี้นะคะ ของแอดอินตานะคะ ให้วิ่งบนมาเลยนะคะ ที่เลข 4 ตัวเดียวนะคะ ฟันธงเลยบนนะคะ ให้ชุดเด่นมานะคะที่เลข 849 เลยนะคะ ชุดรองนะคะให้มาที่ 749 579 และ 149 นะคะ บอกว่าคู่โต๊ดมา 1000% นะคะ แล้วก็ให้ชุด 2 ตัวบนมาที่ 49 48 89 และ 59 นะคะ ก็ให้เน้นย้ำกันมานะคะ ที่เลข 49 นั่นเองนะคะ ไปดูในส่วนของเลขล่างนะคะของอาจารย์อินตานะคะ ให้เด่นมาเลยนะคะที่เลข 2 นะคะ ให้มาที่ 21 62 31 64 และ 63 นะคะ ให้เน้นย้ำกันนะคะ เด่นๆมาที่ 21 และ 31 นะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะของแอดอินตานะคะ เพชรใจแสงด้วยเลยนะคะ ไปต่อกันนะคะในส่วนของคู่โต๊ดบนของแอดน้าอ้วนนะคะ ซึ่งแนวทางนี้นะคะแอดน้าอ้วนก็ให้มาในส่วนนี้ 3 รอบแล้วนะคะ งวดที่แล้วนะคะก็ให้ชุด จับชุดให้นะคะที่เลข 2 เลข 9 เลข 7 นะคะ ก็เข้าที่เลข 9 และเลข 7 เลยนะคะ ก็ถือว่าเดินดี 3 งวดติดนะคะ ให้มา 3 ตัวนะคะ ก็ ถือว่าให้ถูก2ตัวนะคะ ก็งวดนี้ก็ให้มาที่เลข 4 เลข 8 และเลข 6 นะคะ ก็รอผลงวด 1 มีนานะคะ ว่าจะเฮงต่อหรือเปล่านะคะ ในส่วนของคู่โต๊ดบนของแอดน้าอ้วนนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางด้วยเลยนะคะ ค่ะไปดูแนวทางต่อไปกันเลยนะคะ นั่นก็คือแนวทางของเลขป้าม่วงนะคะ ซึ่งให้เป็นงวดสุดท้ายนะคะ ก่อนลาพักนะคะ ก่อนหน้านี้แอดมินก็ได้นำมาให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะคะ ก็ชุด 3 ตัวนะคะ ในส่วนของชุดแรกนะคะ ให้มาที่ 508 805 และก็ 277 นะคะ ชุด 3 ตัวบนนะคะ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างนะคะ ให้มาที่ 32 08 50 และ 77 นะคะ แล้วก็ไปเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของชุดที่ 2 นะคะ เลขป้าม่วงของจริงได้จากคนรู้จักป้าม่วงเลยนะคะ ให้มานะคะ ในส่วนของชุด 3 ตัวบนนะคะ ให้มาที่2ให้มาที่ขออภัยด้วยนะคะ ให้มาที่ 839 และ 835 นะคะ ให้มาเพียง 2 ชุดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ให้ชุดบนมานะคะที่เลข 3993 นะคะ ให้จัดหนักๆไปเลยนะคะ และในส่วนของชุดเลขล่างนะคะ ให้มาที่ 35 และก็ 83 นะคะ บอกว่ารวยๆนะคะ ในส่วนของเลขป้าม่วงนะคะ ก็เป็นสินน้ำใจให้ป้าเลยนะคะ ถ้าถูกเนาะก็ขอบคุณแนวทางนะคะของเลขป้าม่วงเลยนะคะ และไปต่อกันนะคะกับของชุดเด่น 10 หน่วยบนนะคะของเขยเมืองเหนือนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะก็ให้เด่นมานะคะที่เลข 1 2 5 6 นะคะ หลัก 10 หลักหน่วยบนนะคะที่ 1 2 5 6 นะคะของเขยเมืองเหนือนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่เลข 99 นั่นเองนะคะ บนเลข 9 เนาะก็ขอบคุณแนวทางนะคะ จากเขยเมืองเหนือนะคะ และก็ไปต่อกันเลยนะคะ กับรวยแอนและนะคะ งวดนี้นะคะให้เด่นมาเลยนะคะที่เลข 3 และก็เลข 6 นะคะ จับชุดให้ที่เลข 3 ที่ 30 31 34 และ 37 นะคะ จับชุดให้ที่เลขเด่นเลข 6 นะคะที่ 60 61 64 และ 67 นั่นเองนะคะ ของแนวทางนะคะของรวยแอนและนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ และงวดที่ผ่านมานะคะรวยแอนและก็ให้เข้าเฉพาะเลขเด่นนะคะ ที่เลข 5 และก็เลข 9 นั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ค่ะไปต่อกันนะคะกับของแอดตี๋น้อยนะคะ ของแอดตี๋น้อย ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ของแอดตี๋น้อยนะคะ ก็ให้เข้าที่เลขเด่นนะคะ ให้เข้าที่จับชุดหวยบินเงินสดนะคะ ก็ให้เข้าที่เลข 5 กับเลข 9 นั่นเองนะคะ แต่ชุดบนนอนมานะคะ ก็ถือว่าให้หลุดไปนะคะ และไปดูนะคะในส่วนของชุดกระดานดำนะคะ งวดที่แล้วก็ให้เข้าเด่นที่เลข 5 นะคะ และก็จับชุดให้ เข้า เลขล่างตรงๆนะคะที่ 57 นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นแนวทางนะคะ ไปดูในส่วนของงวดนี้นะคะ ซึ่ง ชุด บนนอนมานะคะ ในรูปแบบเก่าก็จะไม่มีแล้วนะคะ ก็จะเป็นในรูปของ วิ่งบนล่างนะคะ ให้เด่นมานะคะ เป็นรูปม้านะคะ ที่เด่นที่เลข 8 และเด่นที่เลข 9 นั่นเองนะคะ ให้วิ่งบนล่างเนาะ และไปดูในส่วนของชุดหวยบินเงินสดนะคะ ก็ให้หลัก เด่นล่างมานะคะ ที่หลักหน่วยและก็หลักสิบให้มาที่เลข 0 เลข 1 เลข 2 เลข 3 และก็เลข 4 นั่นเองนะคะ ของแอดตี๋น้อยชุดหวยบินเงินสดนะคะ แล้วก็ไปดูในส่วนของชุดกระดานดำนะคะ ให้เด่นมานะคะที่เลข 3 เลข 4 เลข 5 นะคะ จับชุดให้เรานะคะที่ 37 47 57 38 48 58 39 49 59 30 40 50 31 41 และ 51 นั่นเองนะคะ ในชุดกระดานดำนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะของแอดตี๋น้อยเลยนะคะ ไปต่อกันนะคะกับของเว็บคนรักงูนะคะ ซึ่งเป็นแนวทางนี้เนาะในงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ถือว่าให้หลุดไปนะคะ แต่งวดที่ผ่านมานะคะ งวด 1 กุมภาพันธ์นะคะ ก็ให้เข้ามาถึง 5 งวดติดเลยนะคะ แต่มาหลุดในงวดที่แล้วนะคะ ไปดูกันนะคะในส่วนของงวดนี้นะคะ เว็บคนรักงูนะคะ ให้มาชุด 2 ตัวบนล่างนะคะ ให้มาที่ 03 06 09 43 49 36 39 และ 69 เลยนะคะ ก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ของเว็บคนรักงู ค่ะไปดูแนวทางนะคะของแอดมาลีนะคะ ซึ่งให้เด่นเลขล่างมานะคะที่เลข 6 และก็เลข 9 เลยนะคะ ให้ชุด 2 ตัวล่างมานะคะที่ 96 64 68 98 97 และก็ 91 นะคะ ในส่วนของแอดมาลีนะคะ แนวทางงวด 1 มีนาคม 2565 นี้นะคะ ไปดูในส่วนของงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่เลขเด่นเลข 5 นะคะ และก็จับชุดให้ที่เลขล่าง 57 ตรงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะของแอดมาลีเลยนะคะ แล้วก็ไปดูนะคะในส่วนของชุดสุดท้ายในวันนี้นะคะ นั่นก็คือแนวทางนะคะของอาจารย์หนุ่มคนเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งงวดนี้คำนวณสูตรใหม่นะคะ ให้ชุด 2 ตัวมานะคะ ที่ชุด 2 ตัวบนล่างมานะคะที่ 46 83 85 และก็ 09 นะคะ ขอให้โชคดีมีชัยนะคะ ก็เป็นแนวทางของแอดอาจารย์หนุ่มคนเชียงใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะคะ ก็ให้เข้าที่เลขล่าง 57 ตรงๆเลยนะคะ ก็ขอบคุณแนวทางนะคะ ค่ะวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอขอบคุณนะคะ หลายๆสำนักเลยนะคะ ที่ให้แอดมินนำข้อมูลมาแบ่งปันให้ทุกท่านได้เป็นแนวทางกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆ สวัสดีค่ะ